ชายคนนี้เกลียดพี่ชายฝาแฝดของตัวเองยิ่งกว่าอะไร แต่อยู่มาวันหนึ่งพี่ชายเขาที่เป็นผู้พิพากษากลับหายตัวไปอย่างกระทันหัน น้องชายไม่เอาไหนอย่างเขาจึงต้องสวมรอยเป็นพี่และรับบทเป็นผู้พิพากษาจำเป็น ต่อสู้กับความอยุติธรรมทั้งหลายที่วิ่งกรูเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว นี่คือเรื่องราวของสองพี่น้องฝาแฝดจากตระกูลฮันค่ะ คนเป็นพี่มีชื่อว่าฮันซูโฮ ดีกรีเขาเป็นถึงผู้พิพากษาหนุ่มไฟแรงอายุน้อย นิสัยโดยส่วนตัวเขาเป็นคนสุขุมเยือกเย็น รักความถูกต้องและเชิดชูความยุติธรรมมาเป็นอันดับหนึ่ง ผิดกับพระเอกที่เป็นน้องชายฝาแฝดที่ชื่อว่าฮันคังโฮ รายนั้นวันๆไม่ทำประโยชน์อะไรนอกจากเที่ยวสร้างความเดือดร้อนไปทั่ว เห็นซังเตเป็นบ้านเข้าออกเป็นว่าเล่นไม่เว้นแต่ละวันเลย ล่าสุดเขาก็ไปรวมหัวกับพวกแก๊งอันธพาลไปก่อเรื่อง จนโดนเจ้าหน้าที่ตำรวจรวบในข้อหาลักลอบเอาเหรียญต้องห้ามไปขาย ตัดภาพมาที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์แห่งชาติ เหล่านักศึกษาฝึกหัดจากสถาบันวิจัยตุลาการ ถูกเชิญให้มาเข้าร่วมดูการชันสูตรร่างผู้วายชนแบบ Exclusive ตามธรรมเนียมนักศึกษาใหม่ ระหว่างเรียนมีหนุ่มสาวหลายๆ คนเกิดอาการแปลงๆ เหตุเพราะทนกับกลิ่นอโรมาที่โชยมาจากร่างไม่ไหว บางก็ขาเปรี้ยอ่อนแรงเป็นลมล้มพับไปเลยก็มี จะมีก็แต่โซอึนนางเอกของเราเนี่ยแหละค่ะ ที่ยังถึกทนและยืนรับชมการชันสูตรดังกล่าวต่อได้จนจบ ซึ่งพอพี่เลี้ยงอย่างอัยการฮงเห็นดังนั้นแล้วก็ออกปากชมเธอไม่หยุด ว่าสมแล้วที่เธอเป็นหญิงแกร่งในสังกัดที่เขาดูแลอยู่ หลังจากคลาสเรียนมหาโหดวันนี้สิ้นสุดลง นางเอกก็รีบวิ่งจ้ำอ้าวเข้ามาล้างเนื้อล้างตัวในห้องน้ำ ระหว่างนั้นรุ่นพี่หน้าหม้ออย่างอัยการฮงเดินตามเข้ามาติดๆ และพยายามใช้ไม้มือแตะอ่างนางเอกโดยที่เธอไม่ได้รับอนุญาต วันนี้เธอทำได้ดีมากนะโซอึน ตราบใดที่ฉันเป็นคนฝึกเธอ เธอห้ามแพ้คนอื่นเด็ดขาดเข้าใจไหม พูดจบเขาก็เอามือป้ายไปที่หูของนางเอกอีกครั้งหนึ่ง พร้อมกับทำท่าทีราวกับจะกลืนกินเธอลงท้อง การกระทำนั้นสร้างความตกใจให้แก่นางเอกเป็นอย่างมาก หลังเลิกงานระหว่างที่เธอนั่งรถกลับบ้าน เธอตัดสินใจซักถามทนายโอที่เป็นรุ่นพี่คนสนิทว่าอัยการฮงที่มาเป็นพี่เลี้ยงเธอน่ะเป็นคนยังไง ซึ่งทนายโอก็บอกว่าเขาเป็นคนแบ็คใหญ่เอาเรื่องเลย เขาน่ะสนิทกับหัวหน้าอัยการเป็นการส่วนตัว เพราะแบบนั้นจึงไม่ค่อยมีใครอยากยุ่งด้วย ถ้าเธออยากเติบโตควรสนิทกับเขาไว้นะโซอึน บริษัทกฎหมายของพ่อพี่เองก็พยายามเอาชนะใจเขาอยู่เหมือนกัน เช้าวันรุ่งขึ้น วันนี้มีคดีเร่งด่วนคดีหนึ่งมาให้ทีมอัยการฮงจัดการ อัยการฮงอยากให้นางเอกได้แสดงความสามารถจึงมอบหมายให้เธอลองทำคดีนี้ดู ซึ่งความบังเอิญคือเคสดังกล่าวดันเป็นเคสของพระเอก อันธพาลที่มีคดีติดตัวยาวเหยียดเป็นหางอึ่ง ดูทรงแล้วจะไม่หมูหมูเลยงานนี้ แต่ก็นะไม่มีอะไรเกินความสามารถนางเอกของเรา หลังจากนั้นไม่นานการสอบสวนก็เริ่มต้นขึ้น ด้านพระเอกไม่รีรอเล่นละครเรียกน้ำตาใส่นางเอกสุดฤทธิ์ โดยเขาอ้างว่าที่เขาต้องกลายเป็นแบบนี้ก็เพราะแม่ ตอนเด็กๆแม่ไม่ค่อยให้ความสนใจเขา เนื่องจากเขาหัวช้าเรียนไม่ค่อยเก่ง ผิดกับพี่ชายที่สอบได้คะแนนดีทุกๆรอบ แม่เลยรักและให้ท้ายเขาตลอดแม้เขาจะทำผิด ความคับแค้นใจเหล่านั้นถูกสะสมในใจพระเอกมาเรื่อยๆ จนกระทั่งเข้าสู่ช่วงวัยมัธยม พระเอกได้ตัดสินใจหันมาเป็นอันธพาลเพื่อประชดชีวิตอันอาภัพ อยู่มาวันหนึ่งในขณะที่เขากำลังจะกลับบ้าน เขาบังเอิญไปเห็นพี่ชายโดนพวกหมาหมู่ในโรงเรียนรุมรังแก ยกแรกผ่านไปยกที่สองยิ่งหนักขึ้นเรื่อยๆ จังหวะนั้นพระเอกเห็นท่าไม่ดี เป็นห่วงกลัวว่าพี่จะได้รับอันตราย เขาจึงฝ่าวงล้อมคนนับสิบเข้าไปใส่เดี่ยวกับพวกนั้น ทั้งสองฝ่ายรัวหมัดเข่าใส่กันหลายกระบวนท่า ฝั่งพระเอกอัปเปอร์คัตซ้ายขวาจนพวกมันเริ่มล้มไปทีละคนจนเหลือแค่ไอ้หัวโจก จังหวะนั้นแหละพระเอกสบโอกาสเข้าไปประชิดตัว หวังจะแย่งชิงมีดพกในมืออีกฝ่ายมาทว่าโชคไม่ดีดันพลาดท่าไปทำอีกฝ่ายได้รับบาดเจ็บหนัก ซึ่งพอเรื่องนี้ไปถึงหูผู้ใหญ่ในโรงเรียนเข้า พระเอกกับพี่ชายก็ถูกลากมาสอบปากคำที่โรงพัก เจ้าหน้าที่ตำรวจเรียกซูโฮพี่พระเอกมาสอบถามเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้น เรื่องราวทั้งหมดมันเป็นมายังไงกันแน่ ซึ่งแทนที่ซูโฮจะตอบไปตามความจริงเพื่อช่วยน้อง แต่เขากลับใช้โอกาสนี้ใส่ร้ายพระเอก โยนความผิดทุกอย่างให้พระเอกแทน เขาเล่าว่ามีดที่ตกอยู่ในที่เกิดเหตุพระเอกเป็นคนพกมาเอง ไม่ใช่ของคู่กรณี ซึ่งพอพระเอกได้ฟังดังนั้นแล้วเขาก็โกรธแค้นพี่เป็นอย่างมาก เขาอุตส่าห์ยอมเสี่ยงชีวิตเข้าไปช่วยพี่ไว้แท้ๆ แต่สุดท้ายตัวเองกลับต้องมานอนหมดอนาคตอยู่ในซังเตตั้งแต่อายุยังน้อยๆ ซ้ำร้ายไปกว่านั้นวันครบรอบวันปล่อยตัว พี่อย่างซูโฮก็ไม่โผล่หน้ามาเยี่ยมเขาเลยสักครั้ง มีก็แต่แม่เท่านั้นแหละที่มาเยี่ยมเขา แต่แม่ก็ดูไม่ได้จะดีใจ มองว่าพระเอกเป็นตัวปัญหาตลอด นั่นเลยทำให้พระเอกรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ และได้หวนคืนสู่วงการการเป็นอันธพาลซ้ำแล้วซ้ำเล่า ตัดภาพกลับมาที่ปัจจุบัน พระเอกย้ำกับนางเอกอีกครั้งว่าข้อหาล่าสุดที่เขาโดนน่ะมันเป็นความผิดพลาด เขาโบยว่าทั้งหมดเป็นความผิดของไอ้หัวโจกจินอุก ไอ้หมอนั่นมันหลอกใช้ให้เขารวมหัวกับมันเพื่อเอาเหรียญต้องห้ามเก่าแก่ไปขาย ทางด้านของผู้เป็นแม่เธอไม่นิ่งนอนใจ เธอมาขอให้แฝดคนพี่อย่างซูโฮ หาทางช่วยพระเอกที่กำลังตกที่นั่งลำบากณขนาดนี้ น้องชายของลูกก่อเรื่องอีกแล้ว ลูกต้องช่วยน้องนะซูโฮ ซูโฮรีบปฏิเสธทันควันว่าไม่ โดยให้เหตุผลว่าตัวเองไม่ว่างกำลังยุ่งอยู่กับงาน ไว้ค่อยคุยกันนะครับแม่ แล้วก็ไม่ต้องทำกับข้าวมาให้ผมแล้วด้วย ผมกินไม่หมด พูดจบเขาก็เดินหนีไปอย่างไม่สบอารมณ์ ปล่อยให้ผู้เป็นแม่ยืนกล้ำกลืนอยู่อย่างนั้น ตัดภาพมาที่ห้องสอบสวน ใครจะไปคิดว่าการแสดงละครตบตาของพระเอกก่อนหน้านี้ จะนำพาให้เขาหลุดพ้นจากการสอบสวนของทีมอัยการได้ง่ายๆ ไม่พอแถมยังได้รับการลดโทษให้เหลือเพียง 6 เดือนอีกเพราะไม่ได้คิดก่อวีรกรรมแบบเจตนา ผิดกับไอ้หัวโจกจินอุกที่พระเอกโยนขี้ให้ รายนั้นรับแจ็คพอตไปเต็มๆ นอนซังเตยาวๆไปเลย1 ปี ซึ่งพอเรื่องนี้ไปถึงหูเจ้าตัวก็สร้างความไม่พอใจให้เขาเป็นอย่างมาก เขาเดินมากระซิบข้างหูพระเอกเบาๆระหว่างเดินมาที่ซังเตว่า แกมันสตรอเบอรี่จังวะ ไปบอกคนอื่นว่าฉันสั่งให้ทำอย่างนั้นเหรอ ถ้าจะเล่นอย่างนี้ก็ได้ ไว้รอฉันออกไปได้เมื่อไหร่แกเจอแน่ ด้านพระเอกไม่มีทีท่าว่าจะกลัวอีกฝ่ายเลยแม้แต่นิด เดินตัวปลิวไป say hi เพื่อนใหม่อีกห้องอย่างสบายใจเฉิบ ที่นั่นพระเอกได้พบกับรุ่นพี่มรยงหัวหน้าแก๊งตั๊กแตนตำข้าวในตำนาน เขาไม่รีรอเดินเข้าไปทักทายเฮียแกเป็นตุเป็นตะ กะจะทำคะแนนกับเฮียแกซะหน่อย แต่เฮียแกดันไม่เล่นด้วย มองว่าพระเอกไม่มีสัมมาคาราเต้ ปีนเกลียวผู้ใหญ่จัด เลยออกคำสั่งให้พรรคพวกจัดการรับน้องพระเอกไปตุ๊บสองตุ๊บ เอาให้หนักเลยนะเฟรย ได้ข่าวว่าเจ้าเด็กเนี่ยมันแสบจัด ทางด้านของนางเอก เธอถูกอัยการฮงหลอกล่อให้ออกมาดื่มดริงก์เป็นเพื่อนในช่วงกลางดึก ตอนแรกสถานการณ์ทุกอย่างยังคงปกติอยู่ ถ้าว่าพอเวลาผ่านไป ท่าทีของอัยการฮงก็เริ่มเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ เขาเดินเข้ามานั่งข้างๆนางเอกอย่างเนียนๆ ส่วนมือก็ค่อยๆลูบไล้ไปที่ผิวของเธอเบาๆ นางเอกพยายามประคองสติเพื่อไม่ให้สถานการณ์มันดูแย่ แต่แล้วทันใดนั้นเรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น จู่ๆอัยการฮงก็ดึงเธอเข้ามาประชิดตัวอย่างกระทันหัน พร้อมกับกระซิบข้างหูเธอเบาๆว่าถ้าอยากจบหลักสูตรเร็วๆเดี๋ยวเขาช่วย แต่มีข้อแม้ว่านางเอกจะต้องยอมแอสแปดแดดกับเขา นางเอกตกใจมากที่ได้ยินคำพูดเฮงซวยนั่นจากปากคนที่เคารพ เธอรีบผละมือเขาออกและหยิบมือถือขึ้นมาขู่ บอกว่าตัวเองกำลังบันทึกเสียงของเขาอยู่ แน่จริงก็พูดต่อสิคะ เมื่ออัยการฮงรู้ว่าตัวเองกำลังถูกแบล็กเมล ท่าทีเขาก็เปลี่ยนไปอย่างกะคนละคน พอนางเอกเห็นดังนั้นแล้วก็รับไม่ได้เลยรีบออกปากขอตัวออกไปทันที ระหว่างนั้นประจวบเหมาะกับช่วงที่ซูโฮและทนายโอเดินออกมาพอดี พอทนายโอเห็นนางเอกมาอยู่ที่นี่เขาก็รีบยกหูโทรไปหาเธอค่ะ กะว่าจะถามเธอว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ยังไม่ทันจะได้พูดอะไรผู้เป็นพ่อก็เข้ามาสกัดเขาไว้ ทั้งยังตำหนิเขาว่าเสียมารยาทที่ใช้มือถือระหว่างคุยงานกับซูโฮ ฉันบอกแกแล้วว่าอย่าให้มีข้อผิดพลาดไง แกก็เป็นซะแบบเนี้ย แล้วคิดจะให้ฉันยกบริษัทของฉันให้แกง่ายๆอย่างนั้นเหรอ ไม่มีวันซะหรอก ทนายโอทำได้เพียงยืนนิ่งเงียบเมื่อถูกพ่อตำหนิซึ่งหน้า ลับหลังภายในใจกลับเดือดพุ่งพล่านเมื่อถูกเหยียบย่ำศักดิ์ศรี ตัดภาพมาทางฝั่งของนางเอก จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ มันทำให้เธอหวนนึกถึงเคสพี่สาวเธอที่ถูกใครบางคนข่มเหงเมื่อหลายปีก่อน ในคืนวันนั้นหลังเกิดเรื่อง พี่สาวของเธอกลับมาที่บ้านและพยายามจะจบชีวิตตัวเองลง เหตุเพราะรู้สึกอับอายเกินกว่าจะรับไหว โชคดีที่ตอนนั้นนางเอกมาเห็นเข้าจึงช่วยไว้ได้ทัน แต่ก็ต้องแลกมาด้วยการที่ตัวเองได้แผลมาจากการแย่งชิงมีดในมือพี่ ความทรงจำในวันนั้นยังตามหลอกหลอนนางเอกไม่หยุดหย่อน ต่อให้พยายามจะลืมสักแค่ไหน แต่เมื่อใดที่เห็นบาดแผลที่ข้อมือก็เป็นอันเจ็บปวดทุกๆ ครั้ง ตกดึกในคืนนั้น มีใครบางคนแอบสะกดรอยตามซูโฮไปถึงที่พัก ใบหน้าที่เขามองไปที่ซูโฮณขนาดนั้นเต็มไปด้วยความเครียดแค้น ประหนึ่งว่าซูโฮเคยไปทำอะไรให้เขาจนเขาต้องถ่อมาหาถึงที่นี่
แกอยู่ที่นี่เองสินะ ไอ้คนสวสระอะ
เช้าวันรุ่งขึ้น นางเอกเอาเรื่องที่ตัวเองถูกอัยการฮงรังแกไปแจ้งหัวหน้าอัยการ หวังจะให้เขาดำเนินการสอบสวนวินัยอัยการฮงทว่าอย่างที่รู้ๆกันว่าหัวหน้าอัยการเป็นเพื่อนของคู่กรณีนางเอก เขาจึงไม่สนใจมองว่าเรื่องพวกนั้นไม่ใช่เรื่องใหญ่ อัยการฮงก็แค่จะชมว่าเธอสวยและฉลาดจนอยากลิ้มลองก็เท่านั้นแหละ จะคิดมากไปทำไมกัน ขนาดฉันเองฉันยังอยากลิ้มลองเธอเลยโซอึน ประโยคนั้นทำเอานางเอกถึงกับโมโหเลือดขึ้นหน้า เธอสบถออกไปว่าอีกฝ่ายเป็นถึงหัวหน้าอัยการแท้ๆ ดำรงตำแหน่งใหญ่โตซะเปล่า แต่พฤติกรรมและคำพูดคำจาไม่ต่างไปจากเพื่อนเลวๆของตัวเองเลย หัวหน้ารู้ไหมคะว่าการกระทำที่อัยการฮงทำมันไม่ถูกต้อง และสิ่งที่คุณพูดเองมันก็ไม่ถูกกฎหมาย พอหัวหน้าอัยการเจอนางเอกสั่งสอนเข้าไปก็โกรธจนตัวสั่น ถึงขั้นเรียกอัยการฮงเพื่อนซี้มาปรับทัศนคติให้เด็กมันดู ด้านอัยการฮงแซงทำเป็นตีมึนก่อนจะสบโอกาสนั้นแก้ตัวเรื่องเมื่อคืนแบบน้ำขุ่นๆผมแค่พาเธอไปดื่มเพราะอยากให้กำลังใจเธอก็เท่านั้นครับแต่เหมือนเธอจะดื่มเยอะไปหน่อยเลยขาดสติและเขาก็ท้าให้นางเอกเอาเสียงบันทึกเมื่อคืนมาเปิดให้หัวหน้าอัยการฟังด้านนางเอกเพิ่งมารู้ตัวทีหลังว่าเสียงบันทึกนั่นไม่มีน้ำหนักมากพอไม่สามารถทำอะไรอีกฝ่ายได้เธอเลยทำได้เพียงนิ่งเงียบนั่นจึงเป็นเหตุที่ทำให้เธอถูกหัวหน้าอัยการเทศนารัวๆพอกลับมาถึงห้องคิดว่าเรื่องมันจะจบลงเท่านั้นแต่สุดท้ายก็ไม่วายถูกอัยการฮงกลั่นแกล้งอีกรอบจนเธอนั้นแทบหมดความอดทนตัดภาพมาอีกฟากฝั่งหนึ่งพระเอกเห็นลูกพี่มารยงเขียนจดหมายถึงผู้พิพากษาไม่เสร็จสักทีเขาอดไม่ได้เลยเสนอตัวเข้าไปบอกเทคนิคการเขียนให้เฮียแกเป็นตุเป็นตะการจะเขียนจดหมายสักฉบับหนึ่งต้องเขียนให้มันดูแตกต่างนะครับพี่ประโยคแรกที่ขึ้นต้นต้องขึ้นด้วยคำว่าผู้พิพากษาที่รักฟังดูมันอาจจะเลี่ยนนิดหน่อยแต่แบบนี้แหละถึงจะดึงดูดความสนใจจากผู้พิพากษาได้ถามว่าพระเอกไปรู้เทคนิคพวกนี้มาจากไหนคำตอบคือไปล้วงข้อมูลมาจากพี่ชายฝาแฝดจ้ารุ่นพี่มารยงที่ไม่รู้เล่ห์เหลี่ยมนี่ก็ชมพระเอกไปเฮ้อะไอ้เจ้าเด็กนี่นอกจากจะแสบแล้วยังหัวดีอีกแฮะหลายเดือนผ่านไปไวอย่างกะโกหกเช้านี้นางเอกยิ้มจนแก้มปรีหลังจากที่รู้ว่าตัวเองกำลังจะได้ไปฝึกงานที่สำนักงานขณะเดียวกันทางด้านพระเอกก็ออกจากเรือนจำเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ออกมาได้ไม่ทันใดก็ถูกเจ้ากรรมนายเวรอย่างไอ้จินอุกโผล่มารังควานถึงหน้าบ้านบักจินอุกถามพระเอกใหญ่เลยว่าเหรียญต้องห้ามที่ขุดหาด้วยกันน่ะหายไปไหนแบ่งมาให้เขาสักครึ่งหนึ่งสิด้านพระเอกปั่นกลับไปว่าครึ่งหนึ่งเขาเอาไปขายแล้วโว้ยส่วนอีกครึ่งหนึ่งอยู่ในห้องเก็บหลักฐานที่โรงพักถ้าอยากได้คืนนักก็ไปคุยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเองพอบักจินอุกได้ยินแบบนั้นแล้วก็เกิดอาการหัวเสียออกปากเรียกร้องให้พระเอกคืนค่าตอบแทนจำนวนครึ่งหนึ่งให้กับเขาซึ่งมันก็เป็นจำนวนเงินกว่า50ล้านวอนทางด้านพระเอกไม่ยอมสวนกลับไปหมัดต่อหมัดว่าอยากได้ก็ไปฟ้องเอาสิฟระพอว่าแล้วก็จัดการปล่อยอันติใส่บักจินอุกไป1แมตช์ก่อนจะลั่นคำขาดว่าต่อจากนี้ไม่ขอร่วมธุรกิจกับเขาอีกตกเย็นวันนั้นบักจินอุกมันได้กลับมาที่บ้านพระเอกอีกครั้งพร้อมกับเอกสารทวงหนี้ซึ่งพอแม่เห็นดังนั้นแล้วก็คิดว่าพระเอกไปยืมเงินอีกฝ่ายมาเลยสวดพระเอกยับด้านพระเอกพยายามอธิบายว่าไม่ใช่อย่างนั้นแต่แม่ก็ไม่ยอมฟังเถียงคอเป็นเอ็นในขณะที่ทั้งคู่กำลังถกเถียงกันเสียงรถตำรวจที่บักจินอุกโทรแจ้งก็ดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆจังหวะนั้นพระเอกเห็นท่าไม่ดีจึงพยายามหาทางหลบหนีแต่ก็ไม่พ้นถูกบักจินอุกตามมาขัดขวางทั้งคู่จึงเกิดการปะทะกันขึ้นท่ามกลางสายฝนทั้งสองฝ่ายปล่อยหมัดเมาใส่กันอย่างดุเดือดปะทะไปปะทะมาบักจินอุกโดนพระเอกหวดยับจนสลบคาที่จังหวะนรกนั้นผู้เป็นแม่บังเอิญมาเห็นเข้าแม่จึงสั่งห้ามไม่ให้พระเอกก้าวขาออกจากบ้านหลังนี้แกห้ามออกไปก่อเรื่องที่ไหนอีกเชียวโดยเฉพาะกับซูโฮพี่แกแกห้ามไปหาเขาเด็ดขาดนะแค่นี้เขาก็ยุ่งวุ่นวายมากพอแล้วประโยคสั้นๆแต่ทำเอาพระเอกถึงกับเฟลแบบสุดๆในสถานการณ์แบบนี้แทนที่แม่จะเป็นห่วงเขาแต่กลับไปห่วงลูกชายคนโปรดกลัวเขาจะเสียภาพลักษณ์ด้วยความโมโหที่แม่เอาแต่ลำเอียงรักลูกไม่เท่ากันพระเอกเลยบุกไปรังควานพี่ซะเลยเพื่อเป็นการประชดแม่ทางด้านของซูโฮแฝดคนพี่ระหว่างที่เขาเดินเอาขยะมาทิ้งที่ใต้ตึกจู่ๆก็มีชายชุดดำคนหนึ่งโผล่มาและฉุดตัวเขาไปอย่างเงียบๆด้านพระเอกทันทีที่เขามาถึงคอนโดพี่ก็เริ่มสังเกตเห็นว่ามีสิ่งผิดปกติบางอย่างเกิดขึ้นกับซูโฮ รอบแรกโทรไปเขาไม่รับ พอลองแอบเข้าไปสำรวจดูในห้องก็ไม่เจอเขา เจอแค่รูปถ่ายของเขากับแฟนสาวและมือถือวางอยู่บนโต๊ะก็เท่านั้น ถามว่าหลังจากนี้พระเอกจะทำยังไงต่อ ถ้าเป็นคนปกติทั่วไปเขาคงเดินออกจากห้องไปแล้ว แต่พระเอกไม่จ้า ตีมึนเดินเข้าไปอาบน้ำห้องน้ำพี่หน้าตาเฉย ไม่พอแถมยังเอาเสื้อผ้าของพี่มาใส่อีก พอทำอะไรเสร็จเกียมตัวจะออกจากห้อง ดันไปจ้าเอ๋ใส่พวกสายตำรวจที่บักจินอุกส่งมาไล่ล่าตัวเอง ชิบหายละกรู พระเอกไม่มีทางเลือกเลยวกกลับมาตั้งหลักที่ห้องพี่ก่อน ระหว่างนั้นพวกตำรวจก็เดินตามเข้ามาติดๆ และพยายามจะรวบตัวเขาฐานทำร้ายร่างกายบักจินอุก ช่วยไปโรงพักกับพวกเราด้วยครับ วินาทีที่พระเอกกำลังจะสิ้นหนทางหนี ทันใดนั้นชายคนหนึ่งก็ปรากฏตัวขึ้น เขาแนะนำตัวกับทุกคนว่าเป็นมือขวาของซูโฮพี่ชายพระเอก ที่เขามาที่นี่ก็เพื่อจะมาตามซูโฮไปไต่สวน พอพระเอกได้ยินประโยคดังกล่าวเท่านั้นแหละ จู่ๆเขานึกไงไม่รู้ เดินไปหยิบเอาบัตรประจำตัวของพี่มาสวมใส่เฉย และอ้างว่าตัวเองนี่แหละคือฮันซูโฮผู้พิพากษาที่พี่แว่นหมายถึง ด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจรู้แบบนั้นแล้วจึงยอมปล่อยเขาไปอย่างง่ายดายแต่เรื่องมันยังไม่จบเพียงเท่านั้น ต่อมาพระเอกถูกนำตัวมาที่สำนักงานเพื่อเตรียมตัวเข้ารับการไต่สวนที่ศาล ที่นี่เขาได้เจอลูกทีมของพี่ชายอีก 2-3 คน และหนึ่งในนั้นก็มีนางเอกนักศึกษาฝึกหัดหน้าใหม่ที่เพิ่งถูกส่งให้มาฝึกงานที่นี่ ทันทีที่พระเอกเห็นหน้านางเอกปุ๊บก็จำได้ในทันที ว่ายายนี่คือคนที่จะเล่นงานตัวเองตอนอยู่ในซังเตนี่วา เพื่อไม่ให้นางเอกจับโป๊ะได้ว่าทั้งคู่เคยเจอกัน พระเอกเลยคิดที่จะหนีค่ะ แต่ก็ถูกพี่แว่นกับลูกทีมคนอื่นๆดักเอาไว้ทั้งซ้ายขวา อย่าเพิ่งไปสิครับไต่สวนให้เสร็จก่อน ด้วยเหตุนั้นพระเอกของเราจึงไม่มีทางเลือก นอกจากเดินตามลูกทีมไปที่ห้องไต่สวนต้อยๆ ระหว่างทางเขาพยายามปลอบใจตัวเองสุดฤทธิ์ว่าแค่ตัดสินคดีเองคงไม่มีพิธีรีตองอะไรเยอะหรอกมั้ง ทำทำไปเดี๋ยวมันก็คงจบแหละ ใครจะไปคิด ว่าพอได้เข้ามาเห็นหน้างานกับตามันจะต่างกันราวฟ้ากับเหวขนาดนี้ ของจริงโคตรของโคตรจะกดดันเลย เจ้าหน้าที่แต่ละฝ่ายที่มาคือพร้อมปะทะกันแบบสุดๆ เล่นเอาพระเอกของเราถึงกับอึดอัดจนแทบหายใจไม่ออกเลยทีเดียว แต่ก็เอาวะ ไหนๆเรื่องมันก็เลยเถิดมาถึงขนาดนี้และจะหันหลังกลับก็คงไม่ได้ ลองแกล้งสวมรอยเป็นพี่ชายสักวันสองวันจะเป็นไรไปเล่า และบทบาทผู้พิพากษาเซินเจิ้นของพระเอกก็ได้เริ่มต้นขึ้นณตอนนั้น และ EP ที่ 1 ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ เพื่อนๆที่ฟังสปอยจบแล้วมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง เข้ามาคอมเมนต์และเมาส์มอยกับแอดได้เลยนะคะ แล้วมาพบกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับวันนี้แอดขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ